รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Science Hit ปีที่ 3 วิทยาศาสตร์ทันสมัยได้เป็นประจำนะครับกับผมปรมีแสวงรุตครับวันนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสร้างความแตกต่างและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้นนั่นเองครับเทคโนโลยีในวันนี้นั้นเกิดขึ้นเพื่อสร้างความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อหลีกหนีคู่แข่งเดิมๆนะครับโดยการเน้นวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นไอเดียดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรติดตามกันได้ในช่วง Science Hit ครับ
ช่วงสายฮิต
หมูยอในกระบอกไม้ไผ่ ผลิตภัณฑ์ไส้กรอกเปรี้ยว ลูกชิ้น โดนัทเค้ก เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย ซึ่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเนื้อสัตว์ ได้ช่วยกันคิดและพัฒนาสูตรขึ้นมา เพื่อสร้างความแตกต่างทั้งรสชาติและบรรจุภัณฑ์ที่แปลกใหม่ โดยเฉพาะหลามหมูยอ หมูยอใส่กระบอกของฝากจังหวัดเลย ที่สร้างจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างจากหมูยอในท้องตลาด ด้วยการใส่หมูยอในกระบอก และเก็บบรรจุในซองสุญญากาศ เพื่อยืดอายุการเก็บรักษาไว้ให้ได้นาน ความสำเร็จของการสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อให้สามารถแข่งขันได้ในท้องตลาด ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน หมูยอกระบอกไม้ไผ่ของอำเภอภูหลวง เกิดขึ้นจากแนวความคิด ผลิตอย่างไรให้แตกต่างจากคนอื่น
ไม่เคยรู้เลยว่าหมูยอเนี่ยเขาตีกันยังไงเขาเลือกหมูกันยังไงแล้วก็เขาบอกมายังไงก็ทำอย่างนั้นก็หลากหลายวิธี
ค่ะ
เสร็จแล้วทำไปก็ล้มเหลวไปได้ล้มเหลวบ้างได้บ้างไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะ
ก็เกิดคำถามว่าเราจะทำยังไงเราเลยวิ่งหาผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ค่ะ
พอเขาเชิญไปงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ก็รู้แล้วว่าหน้าที่ของคลินิกเทคโนโลยีเขาทำอะไร พอเรารู้ปัญหาเราแล้วเราก็กลับไปหาเขาว่าเนี่ยเราอยากจะปรึกษาอาจารย์ว่าหมูยอเราไม่ใส่แป้ง
ค่ะ
ไม่ใส่บอแรกเราจะทำยังไงให้หมูยอเรามีความเหนียวความเด้งความกรอบแบบธรรมชาติ อาจารย์ก็จะนัดกลุ่ม นัดกลุ่มเราเนี่ยไปอบรมไปเรียนรู้กระบวนการจัดการเรื่องของเนื้อสัตว์
ค่ะ
เรื่องของการเก็บรักษาอุณหภูมิความเย็นในเนื้อสัตว์ แล้วก็ลงมือทดลองในห้องผลิตเลย เมื่อก่อนเนี่ยเราเอาหมูมาแล้วก็ผึ่งเต็มโต๊ะ เราไม่ได้เก็บเย็นตลอดเวลาอันของเขาพอบดหมูเสร็จหมูต้องเข้าตู้เย็น
ค่ะ ค่ะ
เอาหมูมาทำทีละน้อยเพื่อให้ทุกอย่างยังเย็นตลอดเวลาจนกระบวนการตีก็ยังเห็นเย็นอยู่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นความรู้ที่ได้จากคลินิกเทคโนโลยี
ถูกต้องใช่เลย
พี่สุชาดาคะตรงนี้ทำไมต้องเป็นหลามหมูยอคะ
เราต้องการให้คนชิมของเราเพราะเรามั่นใจว่าหมูยอสูตรของเราเนี่ยอร่อย แต่การจะทำให้คนสนใจชิมเนี่ยถ้าไม่มีบรรจุภัณฑ์ที่สะดุดตาก็คงไม่อยากชิมของเรา
ค่ะ
พี่มองว่ากระบอกเนี่ยในอดีตเนี่ยโบราณเนี่ยเขาใช้กระบอกเนี่ยในการถนอมอาหารเกือบจะทุกเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ก็มองว่าจริงๆภูมิปัญญาดั้งเดิมเนี่ยช่วยให้เรานำมาคิดหรือมาบวกมาผสมผสานในเรื่องแนวใหม่ๆที่เราคิดได้
ค่ะ
ก็เลยว่าเลือกกระบอกนี่แหละ
อืม
ที่จะมาทดแทนใบตองที่เหมือนในท้องตลาดที่มี กว่าจะเอามาใส่ได้ต้องเอามาล้าง เอามานึ่ง เอากระบอกที่นึ่งแล้วเนี่ยไปตากให้แห้ง
ค่ะ
ค่ะแล้วเพื่อกันรากันมอด
ด้วยแล้วพอทำเป็นหลามหมูยอมาแบบนี้แล้วนะคะชาวบ้านที่เรียกว่าของทางพี่สุชาดาเองเนี่ยก็จะมีเป็นกลุ่มตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมากลุ่มที่คือเป็นกลุ่มอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นวิสาหกิจชุมชนชื่อเต็มๆเราคือวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเนื้อสัตว์อำเภอภูหลวง
ค่ะ
อำเภอภูหลวงคือตราของเรา
ค่ะ
แรกๆเราตั้งกลุ่มมานะสมาชิกเราเยอะ 29 คน
ค่ะ
แต่ตอนหลังมาอย่างที่บอกว่า ลาหมูยอคือหมูยอใส่กระป๋องเป็นเรื่องใหม่เนาะ
ค่ะ
การที่จะประสบความสำเร็จมันล้มลุกคลุกคลานเยอะมากเพราะว่าหนึ่งเลยพวกเราเนี่ยใหม่หมดแม้แต่ตัวพี่กระโดดข้าม
ค่ะ ค่ะ
field มาในเรื่องของงานซึ่งไม่มีพื้นฐานความรู้เรื่องการแปรรูปอาหาร
ค่ะ
กระบวนการผลิตที่ขาดองค์ความรู้จริงๆแล้วเนี่ยทำให้เราล้มเหลวเยอะ
อืม
คือในขณะที่เราเรียนรู้และทำอันนี้ขายไป เราก็ได้เรียนรู้กระบวนการจัดการกลุ่ม
ค่ะ อืม
กระบวนการจัดการทุน
ค่ะ
จนมาถึงวันนี้
พี่น้อยคะหลามหมูยอของพี่น้อยเนี่ยเริ่มต้นครั้งแรกที่ผลิตมาชาวบ้านในชุมชนหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยให้การตอบรับไหมคะ
ให้การตอบรับค่ะ ถ้าเรื่องรสชาติพี่แบ่งเกณฑ์การตอบรับ2เรื่อง 1 เรื่องราคา
ค่ะ
2เรื่องรสชาติ
ค่ะ
ในชุมชนเรายอมรับเรื่องรสชาติทั้งหมดเลย
อืม
เราเคยไปร่วมงานประกวดอาหาร
ค่ะ
ที่คลินิกเทคโนโลยีเลยนี่แหละค่ะราชภัฏเลยเนี่ย
ค่ะ
เราก็ได้ที่1
ค่ะ
นั่นเขาก็ใช้กรรมการใช้สมาชิกที่ไปร่วมแข่งขันเนี่ยตัดสิน เขาก็ให้คะแนนรสชาติเราได้ที่1
ค่ะ
กระบวนการผลิตเราก็ต้องไปโชว์การผลิตให้เห็นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้ที่1ในนั้นเวทีแรกที่ได้รางวัล
ค่ะ ค่ะ
ตอนปี 48 ที่เราเริ่มตั้งกลุ่มและเริ่มผลิต เราก็เลยมีความรู้สึกว่าแสดงว่าการทดสอบในใจของเราที่เราตั้งเป้าว่า
ค่ะ
เรายังจะไม่ไปตลาดในเมือง เราจะไปตลาดชุมชนเราด้วยการทดสอบเรื่องพวกนี้ก่อน ว่าจะผ่านไหม
พอหมูยอของเราค่ะได้รับการยอมรับภายในชุมชนแล้วค่ะเรามีการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายยังไงบ้างคะ
เราเริ่มมองว่าเราจะต้อง มียอดขายเพื่อเลี้ยงสมาชิกเราหรือเพื่อเป็นรายได้เราให้ได้ให้พอเพียงก็มาวางแผนว่าเอ๊ะเราจะบุกตลาดยังไง บังเอิญพี่ก็พอมีประสบการณ์บ้างในเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพก็มองว่าเราบังเอิญมันก็เกี่ยวข้องกับราชการนะเขาก็ส่งเสริมกลุ่มอาชีพอยู่แล้วในเรื่องช่องทางการตลาดอย่างเช่นการพาไปออกบูธการแนะนำว่าตอนนี้มีบูธ หน่วยงานนี้หน่วยงานนั้นบอกว่าไปออกงานที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ เราก็อยู่ในช่องทางนี้ด้วยแล้วล่ะเพราะเราจดทะเบียนเป็น OTOP เป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะแล้วก็ในเรื่องคัดสรรอีกในเรื่องอะไรอีกช่องทางการจำหน่ายมันก็จะมาอย่างเงี้ยแล้วในงานเดียวกันมันก็จะมีพวกห้างสรรพสินค้าหลากหลายมากหลายหลายหลายห้างก็จะมาติดต่อเรา ว่าเอาลงไหมเราทำไมต้องลองเราอยากรู้ไงคะอยากเช็คเรตติ้งว่าสินค้าเราที่เป็นมันใหม่เนี่ยหมูยอใหม่แปลกใหม่ที่ใส่กระบอกมันจะอยู่ในใจคนกินหมูยอมันจะอยู่ในตลาดได้ไหมแล้วก็ตอบรับปัจจุบันเนี่ยช่องทางที่เราภูมิใจแล้วก็ยึดเป็นช่องทางหลักเลยน่าจะเป็นช่องทางไปรษณีย์ไทยคือเราเข้าร่วมโครงการอร่อยทั่วไทยกับไปรษณีย์ของบริษัทไปรษณีย์ไทยอะค่ะสั่งได้ทั่วประเทศเลย
นอกจากสุชาดาจะคิดแบบนอกกรอบเพื่อสร้างจุดแข็งให้กับผลิตภัณฑ์แล้ว การแสวงหาความรู้จากแหล่งความรู้ต่างๆโดยเฉพาะจากคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยทำให้สุชาดาได้เรียนรู้เทคนิคการสร้างผลิตภัณฑ์อาหารด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งเธอก็ได้นำมาใช้ในกระบวนการผลิตด้วย
คือเดิมถ้าเราไม่ใส่ตู้เย็นเลยหมูยอเราหลังจากนึ่งสุกของเรานะคะจะได้24 ชั่วโมง24 ชั่วโมงโดยต้องไม่ใช่ตากแดดนะคะ24 ชั่วโมงในการวางในการเดินทางในที่ร่มในที่อากาศอุณหภูมิที่มีความเย็นบ้างเรามาคิดต่อว่า เราจะบรรจุอย่างไรเพื่อให้มันเก็บได้นาน เรื่องของการ เราจะเก็บยังไงเพื่อให้มันอยู่ได้นานทีนี้ อาจารย์ก็ยังมีโครงการต่อมีโครงการการบรรจุ ด้วยเรื่องของสุญญากาศ เรื่องเครื่องบรรจุสุญญากาศอาจารย์ก็ ทำโครงการให้เราไปอบรมติดตามต่อว่าพอได้มาตรฐานการผลิตแล้วเนี่ยการบรรจุการขายเราจะส่งออกไปเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันเก็บได้นาน
ก็เรียกว่ามาต่อยอดการ ยืดอายุของหมูยอ
ถูกต้องใช่ค่ะด้วยการบรรจุสุญญากาศ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ก็ยังทำโครงการนี้ต่อแล้วก็ยังมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆต่อกับเราอยู่
ค่ะ ค่ะ
จนเป็นงานวิจัยหลายๆชนิดแล้วตอนนี้ มีอีกหลายตัวค่ะทั้งไส้กรอกทั้งหมูยอทั้งปลายอ
ค่ะ
เนี่ยค่ะแต่อย่างที่บอกทุกผลิตภัณฑ์ที่พี่มีแล้ว ทุกผลิตภัณฑ์ที่ขออย.ไปพี่เริ่มต้นจากคลินิกเทคโนโลยีที่มหาลัยราชภัฏเลยจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
จากความมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน สร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน อีกทั้งไม่หยุดนิ่งที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อพัฒนาต่อยอดสินค้าให้มีความหลากหลาย วันนี้ไม่เพียงหลามหมูยอเท่านั้นที่ทำให้คนทั้งประเทศรู้จักของฝากจากอำเภอภูหลวง แต่ผลิตภัณฑ์ใหม่ เช่น ไส้กรอกเปรี้ยว ลูกชิ้น โดนัทเค้ก ยังเป็นสินค้าที่สร้างรายได้เสริมเพิ่มให้อีกด้วย
คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่สร้างความแตกต่างได้มากเลยทีเดียวนะครับกลยุทธ์ที่ว่านี้ทางการตลาดเขาเรียกกันว่า Blue Ocean Strategy นะครับเป็นการหลีกหนีจากคู่แข่งในตลาดเดิมๆเพื่อไปสร้างตลาดใหม่ ซึ่งกลยุทธ์ที่ว่านี้ก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นมีความโดดเด่นไม่เหมือนใครครับเช่นเดียวกับหลามหมูยอนะครับเพียงแค่เริ่มต้นเพียงครั้งแรกก็สร้างความสั่นสะเทือนให้กับวงการหมูยอแล้วล่ะครับ
3 ทศวรรษแห่งการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย 30 ปีกระทรวงวิทย์ สร้างงาน สร้างเงิน สร้างคุณภาพชีวิต ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
คุณผู้ชมครับหมูยอในกระบอกไม้ไผ่นั้นก็สร้างความแตกต่างไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะครับแต่เจ้าของไอเดียยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ครับยังสร้างมูลค่าเพิ่มต่อนะครับด้วยการใช้เทคโนโลยีการบรรจุภัณฑ์อาหารแบบสูญญากาศเพื่อยืดอายุการเก็บรักษาให้ได้นานยิ่งขึ้นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปในกระบวนการผลิตก็คือผงไหมครับผงไหมคืออะไรใส่เข้าไปด้วยวัตถุประสงค์ใดไปติดตามชมกันครับ
ช่วงสายฮิต
หมูยอในกระบอกไม้ไผ่ทำจากเนื้อหมูอย่างดี โดยใช้เนื้อหมูส่วนสะโพก โดยมีสูตรเฉพาะคือ เนื้อหมู พริกไทยดำ เกลือ น้ำตาล โดยเกลือจะลดความเค็มให้น้อยลงก่อน จากนั้นผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันด้วยเครื่องผสม เติมน้ำแข็งเพื่อเพิ่มความเย็นไม่ให้หมูเกาะกันเป็นก้อน ซึ่งในกระบวนการผลิตหมูยอ หมูที่นำมาทำจะต้องสด ไม่เสียง่าย กลุ่มวิสาหกิจแปรรูปเนื้อสัตว์จึงใช้ความรู้ด้านวิชาการและเครื่องมือเข้ามาช่วย โดยเก็บหมูในตู้แช่แข็งทำให้หมูสดและเก็บได้นาน กระบอกไม้ไผ่ได้จากไม้ไผ่ที่ปลูกขึ้นเฉพาะ พันธุ์ซางนวล กระบอกสวย เรียวบาง นำมาตัดหัวท้ายเป็นปล้องสั้นๆ ปิดด้วยแผ่นฟอยล์น้ำหนักหมูยอตามที่ต้องการ บรรจุใส่กระบอก ปิดหัวกระบอกด้วยฟอยล์มัดด้วยตอกไม้ไผ่ นำไปนึ่งประมาณ 30 นาที อาจกล่าวได้ว่าหลามหมูยอ และผลิตภัณฑ์อื่นๆ ของวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเนื้อสัตว์อำเภอภูหลวงสำเร็จได้ด้วยการไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสร้างความแตกต่างอยู่เสมอ อีกทั้งการเข้าหาแหล่งข้อมูลที่มีอยู่ในท้องถิ่น ทำให้ได้องค์ความรู้ใหม่ๆทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อนำมาปรับใช้ในกระบวนการผลิต ซึ่งปัจจุบันนอกจากจะโดดเด่นเป็นหลามหมูยอแล้ว ยังเพิ่มมูลค่าด้วยการบรรจุในซองสูญญากาศ เพื่อยืดอายุการเก็บรักษา และยกระดับมากยิ่งขึ้น ด้วยการใส่ผงไหมเข้าไปในอาหาร
ที่ทำให้หลามหมูยอเราเนี่ยได้ครบถ้วนในเรื่องของคุณภาพก็คือผงไหมไฟโบอินเนี่ยค่ะ
ค่ะพิเศษยังไงคะช่วยอะไรเอ่ย
ผงไหมถ้าเรียกสั้นๆมันก็ฟังแล้วไม่รู้ความหมาย
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้คือแท้จริงแล้วมันคือโปรตีนจากไหม 100% เพราะโปรตีนไหม 100% ของเราเนี่ย มันเป็นโปรตีนที่หนึ่งเลยไม่มีไขมัน
ค่ะ
ไม่มีเลยในโปรตีนชนิดอื่นๆไม่ว่าในเนื้อสัตว์เนี่ยนะมันต้องมีไขมันใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ผงไหมที่ได้จากเศษไหมรังไหมกับเส้นไหมเนี่ยไม่มีไขมันเลยเพราะฉะนั้นการที่เรามาเติมในนี้เนี่ยมันจะทำให้หมูยอเรามีคุณภาพที่ดีขึ้นมากๆ
ผงไหมคือโปรตีนที่ผลิตมาจากส่วนใยของไหมทั้งที่เป็นรังไหมและเส้นไหมมี2ชนิดคือผงไหมจากกาวไหมเรียกว่าผงไหมซิริซินและผงไหมจากเส้นไหมเรียกว่าผงไหมไฟโบรอิน โดยสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติได้ทำการวิจัยร่วมกับกรมวิชาการเกษตรพบว่าผงไหมมีคุณสมบัติสามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพได้ เนื่องจากมีกรดอะมิโนอยู่มาก 16-18 ชนิด มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยรักษาแผลให้หายเร็วขึ้น กำจัดเชื้อจุลินทรีย์บางชนิดที่เป็นสาเหตุของโรคผิวหนัง กำจัดสิ่งสกปรกในเซลล์ และช่วยยืดอายุของเซลล์ได้ ผงไหมพันธุ์ไทยมีคุณสมบัติพิเศษมากกว่าพันธุ์ต่างประเทศคือ มีสารช่วยป้องกันผิวแห้งและลดแอลกอฮอล์ในตับ ช่วยกระตุ้นการเต้นของหัวใจ และยังมีสารช่วยควบคุมคอเลสเตอรอลในหลอดเลือด สลายแอลกอฮอล์ในร่างกาย ช่วยความทรงจำ กระตุ้นการทำงานของหัวใจ ซึ่งหากนำผงไหมมาผสมในอาหาร นอกจากช่วยเพิ่มมูลค่าแล้ว ยังให้คุณค่าทางอาหารอีกด้วย กระบวนการผลิตผงไหมซีริซินทำโดยวิธีกระตุ้นรังไหมหรือเส้นไหม ให้อ่อนลงโดยการแช่ในน้ำอุ่น หรือฉายรังสีแกมมาที่ปริมาณ 100 ถึง 200 กิโลเกร จากนั้นต้มด้วยเครื่องนึ่งความดันไอน้ำที่อุณหภูมิ 120 องศาเซลเซียส 4-10 นาที จะได้สารละลายซีริซินทำให้เป็นผงไหมด้วยเครื่องพ่นผงลมร้อน จากนั้นทำให้ปลอดเชื้อจุลินทรีย์ในผงไหมและสารละลายไหมด้วยรังสีแกมมาที่ 10 ถึง 12 กิโลเกร ก่อนนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์
ผงโปรตีนไหมที่เราว่ากันเนี่ย
ค่ะ
มันใส่ได้ในทุกอย่างอะแต่วันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของโดนัทเค้กผสมผงไหมเดิมที่เราใช้อยู่เนี่ยแป้งกิโลครึ่งเราใช้ไข่อยู่20 ฟองเบอร์0แต่ปัจจุบันเราใช้ไข่แค่10 ฟองเบอร์0แล้วก็ลดผงฟูลงจาก7 ช้อนเนี่ย ก็จะเป็นเหลืออยู่3 ช้อนลดมาครึ่งๆอะค่ะ
ค่ะ
น้องนุ่มหยอดเลย
แล้วอย่าง นี่คือหยอดนี่คือเป็นผงไหม
ผงไหมซึ่งเราก็ตีใส่ในนี้แล้วนะคะ
เราใช้ปริมาณเยอะไหมคะ
ตามใจชอบเลยค่ะใช่ผงไหมที่พี่บอกว่าพี่ใช้ผงไหมแล้วลดไข่ลดแป้งเนี่ย
ตามใจชอบ ช่วย ค่ะ
อย่างที่เราบอกมันเป็นโปรตีนไข่ก็เป็นโปรตีนซึ่งเดิมไข่ทำให้ขนมมันนุ่ม
ค่ะ
อร่อยนุ่มหอมตอนนี้เราลด แล้วก็มาช่วยทดแทนเรื่องพวกนี้ค่ะคือทำให้ขนมนุ่มมากๆเลยหอมเดิม ฟูเหมือนเดิมแต่ที่เห็นแน่ๆคือแป้งที่เราตีอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะซึ่งปกติเวลาเราเหลือเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องใส่ตู้เย็น ตอนนี้เนี่ย 3-4 วันเราค่อยใส่ตู้เย็นก็ได้
เท่ากับว่าตีทิ้งไว้ก็ยืดอายุตัวแป้งที่ยังไม่ได้มาทำโดนัทด้วย
ตีทิ้งไว้ใช่ใช่ ใช่เต็ม
แล้วรสชาติล่ะคะ
รสชาติเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่าสิ่งที่แน่ๆขนมนุ่มขึ้นมากๆแล้วความนุ่มเนี่ยความนุ่มความกรอบเก็บได้นานขึ้น
ค่ะ
คือพี่อยากจะบอกว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอยู่แล้วเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันเพียงแต่ว่าเราเนี่ย อาจจะต้องเดินเข้าไปค้นหามันหน่อยค่ะเพราะว่าอย่างพี่เนี่ยพี่ได้มาก็จากการที่เราเดินเข้าไปอย่างคลินิกเทคโนโลยีในมหาลัยราชภัฏเลยมีทุกจังหวัดเท่าที่เรารู้แล้วเป็นเรื่องที่ไม่ต้องไปกังวลว่าจะต้องไปเสียเงินจะติดต่อยากจะไม่มีใคร ให้บริการเท่าที่รู้เนี่ยคลินิกเทคโนโลยีในมหาลัยราชภัฏทุกจังหวัดเนี่ยเปิดให้กับบริการให้กับประชาชนทั่วไปด้วยนะคะไม่ใช่แค่กลุ่ม OTOP แต่เราในฐานะผู้ผลิตสินค้าในนาม OTOP เนี่ยอยากจะบอกว่า ให้กลุ่ม OTOP กลุ่มอาชีพที่ยังคงอยู่ณปัจจุบันนี้ ถ้าคิดว่าจะพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือ จะพัฒนา กระบวนการการจัดการของตัวเองยังไงเนี่ยถ้ายังไม่รู้ทิศทางถ้ายังไม่เข้าใจว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้ไปสู่มาตรฐานเนี่ยลองรวมกลุ่มแล้วก็หรือไม่ก็ประธานหรือพวกกลุ่มเล็กๆก่อนก็ได้ค่ะเข้าไปที่มหาลัยราชภัฏทุกที่เลยนะคะส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์นะคะเข้าไปขอรับใช้บริการไปบอกปัญหาไปนั่งคุยให้ฟังก่อนรอบแรกแล้วเจ้าหน้าที่หรือพวกอาจารย์เนี่ยค่ะเขาก็จะแนะนำว่าเราจะต้องทำยังไงยังไงจนไปสู่กระบวนการฝึกอบรมแล้วนำ วิชาความรู้เหล่านั้นกลับมาใช้ในกลุ่มของเราหรือในงานของเรา
คุณผู้ชมครับการไม่หยุดนิ่งที่จะคิดพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับรวมไปถึงการเสาะแสวงหาความรู้ใหม่ๆและการใช้เทคโนโลยีการผลิตที่มีคุณภาพจะทำให้เราสามารถสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับและนี่เป็นเพียงอีกหนึ่งตัวอย่างของความสำเร็จในการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งนอกจากจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นแล้วยังเป็นการสร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนอีกด้วยครับ
เรียนรู้ สังเกต ค้นคว้า ทดลอง โลกของเรา มีสิ่งต่างๆมากมายให้ค้นหาคำตอบ 18 สิงหาคม วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ
คุณผู้ชมครับและถึงแม้ว่าหลามหมูยอจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของของฝากประจำจังหวัดเลยไปแล้วนะครับแต่อาจารย์ภาควิชาเทคโนโลยีอาหารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเลยก็ยังคงลงพื้นที่ครับเข้าไปรับฟังปัญหาแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับกลุ่มชุมชนวิสาหกิจแปรรูปเนื้ออำเภอภูหลวงจังหวัดเลยอยู่อย่างสม่ำเสมอครับ
ช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิด
แม้วันนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเนื้อสัตว์อำเภอภูหลวงจะสามารถผ่านพ้นปัญหาการสร้างบรรจุภัณฑ์เพื่อยืดอายุการเก็บรักษาหลามหมูยอได้แล้ว แต่ทีมงานนักวิชาการจากสาขาเทคโนโลยีอาหารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ก็ยังคงลงพื้นที่เพื่อพบปะกับกลุ่มชาวบ้านหลังจากที่ได้เป็นพี่เลี้ยงให้ในครั้งแรกที่เริ่มต้น
ปัญหามีอยู่2อย่างก็คือเราเนี่ยสอบถามไปแล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยร้องขอมาค่ะ ถ้าสมมติของกลุ่มคุณน้อยเนี่ยส่วนมากในช่วงแรกๆจะเป็นเรื่องการพัฒนาสูตร และเทคนิคของกระบวนการผลิตค่ะ พอสูตรเขาอยู่ตัวแล้วก็ เทคโนโลยีด้านการผลิตเขาอยู่ตัวแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของบรรจุภัณฑ์แล้วก็ภาชนะบรรจุพวกนี้ค่ะว่าจะทำยังไงจะเก็บได้นานขึ้นเขาสามารถจะเอาสินค้าของเขาเนี่ยเอาไปส่งที่ตามแหล่งจำหน่ายอย่างเช่นกรุงเทพหรือต่างๆจังหวัดเนี่ยได้นานขึ้นค่ะโดยเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะอธิบายให้คุณน้อยฟังแต่ทีนี้เนี่ย เขาเนี่ยอยากจะให้กลุ่มหรือว่าคนที่ร่วมทีมงานของเขาเนี่ยทำความเข้าใจและมีความรู้ในด้านการผลิตมากขึ้นเขาก็เลยบอกว่า อยากจะให้เราเนี่ย จัดอบรมให้ได้ไหมหรือให้กลุ่มเขาได้ไหมเราก็จะจัดให้นอกเหนือจาก พวกที่ ปัญหาที่เขาร้องขอไปเนี่ยก็จะมี ทำงานร่วมกันอยู่หลายหลายชิ้นนะคะอย่างเช่น คุณน้อยเนี่ยเขาก็จะอยากต้องการขยายลายผลิตอย่างเช่นทำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอย่างเช่นปลายออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ให้ทางทีมอาจารย์เนี่ยกับนักศึกษานะคะร่วมกันกับโครงการ Input วิจัยให้ทำวิจัยให้แล้วก็นอกจากนี้ก็มีไส้กรอก เปรี้ยวแล้วไส้กรอกเปรี้ยวจากหมูอะค่ะไส้กรอกอีสานอ่ะอันนี้ก็พัฒนาสูตรร่วมกันแล้วก็ ผลิตภัณฑ์แคบหมูปรุงรสค่ะ
การทำงานเชิงรุกกับชาวบ้าน ทำให้ได้รู้ข้อเท็จจริงของปัญหา เพื่อพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือตลอดเวลา งานวิจัยต่างๆ ถูกคิดเพื่อค้นพบเทคนิคต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชน การทำไม่หยุดนิ่ง เป็นงานบริการชุมชนที่นักวิชาการจะต้องตอบสนองต่อปัญหาอย่างทันท่วงที
โดยทั่วไปเนี่ย สาขาของเราเทคโนโลยีอาหารเนี่ยก็คือเราจะมีอาจารย์ประจำอยู่ ประมาณ 5-6 ท่านนะคะซึ่งแต่ละท่านเนี่ยก็จะเชี่ยวชาญด้านต่างกันส่วนตัวเองเนี่ยดูแลเรื่องผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ก็จะมาดูว่าทำไมเนื้อหมูเขาตีแล้วมันไม่ได้อิมัลชันมันไม่เย็นไหมหรือว่าเขาผสมถูกขั้นตอนไหมค่ะตามหลักวิชาการถ้ามันมีปัญหาเนี่ยเราทำเรื่องทำเสนอโครงการขึ้นไปเขาก็จะย้อนกลับให้ทุนเรามาแล้วก็ให้เราเนี่ยลงสู่ชุมชนอีกเหมือนเดิมค่ะณตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าทำงานวิจัยกับชาวบ้านนะคือทำยังไงที่จะใช้เทคโนโลยีมาแก้ปัญหาเขาและให้เขาทำตามเราได้มันเป็นพันธกิจของมหาลัยแล้วก็คณะแล้วก็ คลินิกเทคโนโลยีแล้วก็คือต้องบริการชุมชนนะคะ ดังนั้นงานวิจัยโดยส่วนมากของเราเนี่ยก็จะ ใช้วิทยาศาสตร์เนี่ยอย่างที่บอกก็คือมาแก้ปัญหาให้กับชุมชนจริงๆค่ะ
จากหมูยอในกระบอกไม้ไผ่ เป็นหมูยอใส่ผงไหม เพิ่มมูลค่าด้วยบรรจุภัณฑ์สุญญากาศ ต่อยอดเป็นโดนัทเค้กใส่ผงไหม เทคนิคทางวิทยาศาสตร์ในอาหาร ที่ช่วยยกระดับคุณภาพสินค้าภายในชุมชน เพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้าน อีกทั้งการบริหารจัดการกลุ่มที่ดี จะทำให้สามารถขับเคลื่อนไปได้ เพื่อให้สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน
ช่วง Sci Trick and Tips
เคล็ดลับความสำเร็จหลามหมูยอ อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย คิดอย่างแตกต่างเพื่อสร้างจุดแข็งให้กับสินค้า เข้าหานักวิชาการ เพื่อเพิ่มองค์ความรู้ สร้างสรรค์สินค้าให้มีคุณภาพ เพื่อเพิ่มยอดจำหน่าย มีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ เข้าใจปัญหาอย่างแท้จริง รวมกลุ่มให้เข้มแข็ง เพื่อเพิ่มกำลังการผลิต
คุณผู้ชมครับจากหมูยอห่อใบตองนะครับมาเป็นหมูยอในกระบอกไม้ไผ่เพิ่มมูลค่าเข้าไปด้วยผงไหมนะครับผลผลิตที่ออกมานั้นล้วนแล้วแต่มีวิทยาศาสตร์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเสมอนะครับเห็นไหมครับคิดให้เป็นวิทย์นะครับก็ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้แล้วครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เราได้นำเสนอไปแล้วหรือต้องการเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเข้าไปช่วยเพิ่มมูลค่ากับผลผลิตของคุณยกระดับชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับสามารถเขียนเข้ามาได้ครับที่ตู้ปน200ปทฟ.คลองจันทร์กรุงเทพ10240นะครับ สำนักงานส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นมีเทคโนโลยีดีๆรอถ่ายทอดให้คุณอยู่ครับแล้วทุกๆเดือนนะครับเราก็จะมีของที่ระลึกส่งไปให้สำหรับคำแนะนำดีๆที่เขียนเข้ามามากๆครับวิทยาศาสตร์นั้นมีคำตอบให้คุณเสมอกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ